สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Racing Master Serve C ในคลิปนี้นะครับเราจะมาสุ่มหาเจ้าเอมิล่ากัน แล้วก็เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับรถต่างๆในเซิร์ฟเวอร์ SEA ของเรา ดีอยู่ดีอยู่ดูบอสว่าเข้าท่าอยู่ แต่มันต้องคอยคุมจังหวะดีๆ มันจะไหลหน่อยนะ เออ
อืม
มันจะไหลหน่อย
มันว่ามันดิฟเหมาะดีนะ
เออโอเคอยู่ ได้เลยอ่ะ นี่ตอนนี้มันได้เป็น65โลแล้ว มันได้จากครั้งที่แล้วมา จะเอาเอมิล่า แล้วตอนแรกกะ
เปิดเอ็มล่าเหรอ
ใช่สิแม่
R34 5นูนไหม
เฮ้ย R34 ไม่ใช่เหรอเนี่ยของจริงไม่ใช่เหรอเออ
32อยู่32 อยู่34ยังไม่เข้า
เออ
232
อืม
34อยู่เซิ
34 ปรับ
แปลงอะไรอ่ะ
ร์ฟญี่ปุ่น
สมดุลมาขับกลางนี่หน้าซีดอยู่นะ
โอ้
อ่ะวิถ้าเข้ามาเซิร์ฟ SEA นี่บอลก็กดแน่อยู่
เนี่
เออ
อืม
ยบอลดีเค GTR เรลเทบังเกงใจใครโอเยโอเย
สรุปโดน nerf จบเลย
ไม่เอาอ่ะ
โดนเนื้อจบเลยเหมือน ตาย
เอาเลยเหรอ
เปิดดี
เฮ้ยเจ้าอามิล่า
65มันน่าจะโผล่มาไหม
หรือผ้ามีโอกาสโผล่
ไม่มา
อืม
มันจะตันแล้วอะ
ใช่ใช่มันจะตันแล้ว เพราะว่ามันได้จากครั้งก่อนมาด้วยไง มันแต้มมันโผล่มาจากครั้งก่อน
อ๋อมันอ๋อมันได้จำจากครั้งก่อนที่ว่าลืม
ใช่ ไม่รู้มันจะ ได้ไหมอ่ะ แต่ครั้งก่อนเปิดประตูเอ็กติมนะอุ้
ได้แล้ว
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเราหลุดไหมครับหลุดเปล่า
ย
คุณเป็นฟอร์ด GT แน่นอน
สีน้ำเงินสีน้ำเงินกับบอดี้ที
สีเหลืองเปล่าสีเหลืองเปล่า
ร้านบริการเติมเกมมือถือ Z Gold TH สำหรับสายเกมเมอร์มีบริการเติมเกมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น ROV PUBG Free Fire Arena Breakout โดยเฉพาะเกม Racing Master ราคาถูกกว่าซื้อในเกม ใช้เพียงเลข UID และ QR Code เติมรวดเร็วทันใจปลอดภัย 100% มีพี่ๆแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากคุ้มอยากชัวร์ต้อง Z Gold TH เท่านั้น กดลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วไปสนุกด้วยกันในเกม Racing Master
สีเหลืองนี่
สีเหลือง สีเหลืองอ่ะ
อีโวสาม
ซีดเลยนะ
BM BM สีเหลือง
เปลี่ยน
บีเอ็มเหลืองว่ะไม่ก็อีโวเหลือง
BM เหลือง
เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้
ยังก่อนยังก่อนยังก่อน
อย่าง
ยแอตตันมอร์ตินช
แค่ขู่แค่ขู่
อ
รถม่วงรถม่วง
ย่า โอ้ยเจ็บกับเซนโตมาเยอะนะขอเถอะ
ขอ
ไม่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่ โอ้มันลึกจังวะมันอยู่ลึกจัง
ลึก
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยยังก่อนยังก่อน
อีก
อีกนิดนึงนะ
โอ้
ว้า
ย
ได้ละได้ละ
มาแล้ว
อะไรกัน
นึกว่าเหลืองเหลืองอะไม่ใช่
เออ
โอ้ยมอสกันก็โอ้โหทำหัวใจวาย
ถ้าโลตัสสีเทานี่ปาดเหงื่อเหมือนกันนะ
เฮ้ย หวาเอ้ยคันนั้นไม่ไหวมัน
อืม
ถือว่ามาเร็วนะครั้งนี้มาเร็วก็หรือว่ามันได้เปอร์เซ็นต์จากตู้ Extreme ครั้งก่อนมีเปอร์เซ็นต์ไหม
ดวงล้วนๆ
ด้วย <laughs> ไม่ใช่เหรอ
ทีม
เซิร์ฟซีพิมพ์หมดเลททุกตู้บอกเลย
มันไม่ได้แยกกันหรอก
เนี่ยได้มาหนึ่ง
ตอนนี้เขาเกมไม่ได้เลยเป็นอะไรกันไม่รู้
ตอนเนี้ยในตู้มันไม่มีคันนี้ไม่มี R32 หรือว่าจะเอา ECU ดิ เปิดไป32ได้มา 32
อืม
อืม
เป็นแบบนี้ในรถตอนเนี้ยมันมีแบบนี้ในของอันนี้ไทยนี้
standard มีอะไรบ้างครับ
เนี่ย standard ถ้าได้คันนี้มา Emira คันนึงแต่ข้างบนเนี่ยมันมีตัวนี้ มีซิตอน1แล้วก็มันมี Z4 C4 ขับได้ แต่คันอื่นมันก็ไม่มี นอกจากไปเติม part ตอนเนี้ยคือจะเติม part ดีไหม คือ part
เรื่องพาร์ทได้รถอะไรนะ
ตรงนี้นะเดี๋ยวนะ นี่
เติม part ก็ต้องไปเติมที่ร้านอะไรนะครับ
นี่เลย ZGOTH
ไทย
ก็เนี่ยของที่ชาวอยากได้ไม่ใช่เหรอปอร์เช่เขียว
เนี่ยเป็นปอเช่เขียว
ผมชอบไอ้นั่นนะไอ้เดี๋ยวนะ มันมีสามคันใช่ไหม
โอเช่นะ
ไม่ไม่รถเบนซ์พาร์ทอะให้เลือกอะ
มันได้ผ่าน
อ๋อ
มันมีจำได้ไหมของเซิร์ฟญี่ปุ่นมีคันไหนบ้าง
มี benz โบราณคันหนึ่ง
นี่เหรออันนี้ไม่ใช่เหรอ
สีแดงคันหนึ่ง
เออน่าจะอันเนี้ยแหละแล้วก็ไอ้คันสีแดงจำยี่ห้อไม่ได้น่าจะแมคลาเรนมั้ง
คันแดงๆเหรอ
อืม
เนี่ยพอรถถ้ารถแบบแพทอันนี้อันสุดท้ายเนี่ยมันจะมี911คันหนึ่งแล้วมีคันไหนอีกจำได้ไหม ไอ AE86 มันมีขึ้นมาไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี ไม่เจมส์บอนด์
ไม่ถ้าไม่มีอาจจะ อัดตัวนี้เลยดีไหมสักคันหนึ่งเผื่อไว้เพราะว่าในมันไม่มีรถใช้อ่ะ
อืมมันถ้าไม่มี
ได้มันไม่
อะไรนะ
ใช้มันก็ได้อยู่นะไม่
แพงนี่
เบนซ์พาร์ทนี่มัน
แพงใช่ไหม
มันพาไม่แพง
มีอะไรนอกจากไอ้ รถไหม
เสื้อ
ถ้าเติมไปแล้ว
ได้แต้มเสื้อผ้าได้แต้มเยอะเอาไว้แลกเสื้อผ้านู่นนี่นั่น
แต้มต่างๆแบบนี้
ไปเติมมาจางๆดีกว่า
นี่มัน
นี่มัน
จางๆก็เอายากไม่ใช่เหรอ
เสื้อของญี่ปุ่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่หว่าเซิร์ฟตัวฟรีนี่หว่า
<laughs> นี่ไงนี่มันจะได้
จางๆมันก็ยากอ่ะนึกว่าจะง่ายอ่ะเออจางๆเนี่ย
อืมกลายเป็นว่าได้ยากเฉยเลยจางๆเนี่ย
อย่างจ้า อุ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะ
นึกว่าเติมถึงอะได้แต่นี่มันสุ่มในสุ่ม
เนี่ยถ้าเติมในตัวเกมมัน700กว่าบาทแต่ถ้าเติมผ่านไอ้ร้านเติมเงินเนี่ยนี่
<laughs> เห็นถูกต้อง
ZGOTH เนี่ยจะราคาถูกกว่า
ได้ราคาถูก
599 หรือว่าจะเอาคันนี้มาเสริม <laughs> เก็บไว้ในตู้
แล้วแต่ครับแล้วแต่ท่าน
แล้วแต่
บอลลิแคลเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนบัฟเชื่อผมคันเนี้ย
เดี๋ยว
บับขึ้นหรือบับลง
เดี๋ยวโดน บัฟลง
บัฟลง
มีโอกาสบัฟลงต่ำไม่มีโอกาสบัฟลงสูงอยู่
แต่ไทยนี้ต้อง
ให้มันวิ่งได้จริง
AMG อ่ะAMG ตรงนี้ผมของผมอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน ของผมใน
สปอร์ต ไปสปอร์ต
ในส่วนกลาง มันก็ต้องมีตัวเนี้ย แต่ไอ RS7 แรง เซิร์ฟนี้แรง ใช้งานดีS7 นี่
ๆญี่ปุ่นก็แรงนะ
ญี่ปุ่นก็แรง
ญี่ปุ่นกันเลย
ใช้งานดีไหลๆอยู่เวลาโค้งมันไหลดี
รถฟรีที่ดีอยู่ถือว่าใช้ได้
รถนี้นี่รถที่เราฟรีรถฟรีที่เราต้องลงกิจกรรมเล่นๆ
เอฟไทย อันเนี้ยแรง แรงเฉยเลยงง
โอ้แรงแรงแรง F Type Project D เฮ้ย
แต่ลาย default มันยังกะโหลกกะลาเลยอะ
เออผมได้คัน
คันเขียว
นี่บีเอ็มเหลืองว่ะ
นี้มา เคยจะ
มันต้องมีทุกไอดีเนี่ยคันนี้ไม่รู้เป็นไร
เฮ้ยของมันต้องมีคันนี้
อืม ไม่แล้วไม่ว่าจะไปอยู่เซิร์ฟไหนก็เหมือนเดิม
โผล่มาตลอดเลยตอนเปิดอ่ะตอนเปิดซูมนี่ชอบโผล่มาดีเลย คันนี้ผมเพิ่งได้มานี่อะไรนะ
ได้
เนี่ยไอ AMG SL เคยขับไหมเคยลองเทสกันไหม
ไม่เคยใช้ได้
AMG อะไม่
ไม่เคยเหรอ
MG ไม่นะ
อืม
มันเป็นรถประมาณแนวรถหลุดเลท
ญี่ปุ่นมีปะไม่ เห็น
เออ เนี่ย ไปในคลาสเนี่ยที่ขับดีผมว่าคันนี้นี่เลยนี่
อ๋ออันนี้แบบโอ้โห
แมกลาเรน 570
<chuckles>
ถ้าห้านูนอ่ะมันบูกาตี้เนี่ยสปอร์ตเลยนะ
อืม
ฟุ้งชิบหายเลย
อารมณ์นี่คือไม่รู้มาขับไทยนี่หรือไอ้คลาสนี่หรือว่าไปขับคลาสเอ็กติมไม่รู้อ่ะ
เออ
ตัวนี้แรงตัวนี้แรง
ถ้าห้านูนเนี่ยมันจะกับบูกาตี้
แล้วผมเปิดไม่ทันครั้งที่แล้วคือแบบมัน ก้ำกึ่งกลัวแบบว่าP1 เข้าไม่ยอมเปิดไงก็เลยยอมปล่อย
แล้ววนวนมาเรื่อยๆคันเนี้ย
เออ
แล้วก็มีคันนี้นี่เข้ามาเนี่ยคันนี้
เอา11อ่ะ
911ไออีกแบบหนึ่ง
ของไอ้ชาวนะ
ของเชาใช่ป่ะเนี่ยเชามีคันนี้ใช่ไหม
อันนั้นแหละ
ใช่อันนั้นแหละ
น่าจะน่าจะชาวแหละที่มันทำกี่นูนห้า
อืม
5 เมตรใช่ป่ะ
นูนอ่ะ
อืมตาม5 เม็ด
อย่างชอบเลยเชาไม่อยู่ไปไหนมาแซวเล่น
<chuckles>
<laughs> เอามาย้ำ <laughs> เอาเชามาย้ำ
มันยังเล่นอยู่หรือเปล่าเนี่ย
มายำเอาคลิปเก่ามาเอาคลิปเก่ามาส่ง
เออ ผมชอบมาดู
เอาคลิปเก่าแล้วทำภาพสีเซเปีย <laughs>
<laughs> คันนี้นี่แลมโบคันนี้นี่ เห็นเขาขับดีอยู่นะ คันนี้เอง
ดีนะแต่มัน
แลมโบแดงอะนะ
ไม่รู้ ผมว่าในส่วนตัวเนี่ยที่ใช้นะ ไม่รู้ว่าอัพไม่เต็มด้วยหรอมั้งมันเลยมาดูผมว่ามันยังไม่แรงเท่าไหร่อ่ะ
ตอนเซิร์ฟญี่ปุ่นก็จะได้มา ได้ไม่ได้บอลนะได้ศูนย์ศูนย์มาแล้วแบบ เหมือนจะแรงแต่ <laughs>
เดี๋ยวจะแรง
ไม่แรงไม่ผมว่าไม่แรงโค้งเนี่ยโค้งอื่น
ไม่แรงอ่ะ มันเร่งไม่ค่อยขึ้นแต่ว่าเข้าโค้งพอได้อยู่ มันกลางๆเรียกงั้นดีกว่า
อืม อ่ะ
ค่อนข้างกลางๆพอสมควร ต่อเซอร์ญี่ปุ่นนะ
อืม
เป็นรถรุ่นเลทใช่ไหม
ของผมญี่ปุ่นน่าจะไม่ได้คันนี้ของผมไม่ได้อ่ะ
อืม
เออ
ลองใช้แล้วมันลองใช้แล้วนะแต่แบบมันฝืดๆอย่างเงี้ยแล้วโค้ง
ผมก็ไม่มีอ่ะ
ปัจจุบันไปใช้อีกคันแทนนะไอ้พวกรถฟรีอะ
อึดๆอย่างเงี้ยด้วย
รถฟรีรถฟรีเหรอ
<laughs> นั่นแรงกว่า
<laughs> ในที่นี่มันประมาณนี้
ไม่สปอร์ตนะแนะนำเลยไอ้ Alfa Romeo ถ้ามา
อืม
กดเลย
อัลฟาโรมิโอใช่ไหม
ว่าโรมิโอ
อืม
รินปื๊ดรินปื๊ดอ่ะ
ขนาดอัพไม่เต็มอ่ะขนาดอัพ
มี
นี่ก็ไม่มีเลย
ของไม่เต็มนะยังแรง
เฟอร์รารี่โลมา
เนี่ยผม เนี่ยดูของผมผมมาอยากได้ตัวนี้ AE86 อยากเอามาขับเล่นเออมาใช้
อืม
แล้ว
กับรถไอ้รถไอ้รถเต่าอ่ะ <laughs> รถเต่ากิจกรรมอ่ะเออ
คือ มันเข้าตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆนะตัวนี้เออเข้ามาแล้วตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆอ่ะแล้วเราแบบ
ของดี
มาเล่นช้าไง
อืม
เออตอนนั้นติดธุระอยู่
ตอนนั้นแบบวันเดียวก่อนตู้จะไปไม่ใช่เหรอ
ใช่
อืม
<laughs>
แล้วก็แบบตอนนั้นโอ้มันไม่ทันจริงๆผมไม่ทันจริงๆเออผมติดธุระ เออก็เลยแบบเสียเลยเสียดายเหมือนกันอืม
อืม อืม
เดี๋ยวมีสุ่มอีก
นั่น
เดี๋ยว
อนาคต
ก็หวั
มา
งว่าจะรีกลับมาวนกลับมา
เกมนี้มันวนบ่อยอยู่แล้ว ไม่ค่อยปล่อยนานเท่าไหร่
นี่ไง 911เขียว <laughs> นี่ใคร 911นี่
เอาไม่ชอบอีก
RSR ถ้าใน Need for Speed นี่คือเทพมาก
โอ้โห
รถที่ถูก
โกงรถโกงว่าอะไรเลยอ่ะเออ รถเขียว รถเฉาเฉามันชอบไอ้ปอร์เช่
อืมมันนั่นมันเสพ
มันซิมมิคาเอลแมคเคนบาวเออร์
มันซิม มันซิม
เออ
มันซิมแค่
ยอมใจเลยแหละ
เนี่ยคันเหลืองสิ
ไหนคันเหลืองไหนเหลืองบนเลยเหลืองล่าง
อีโบ
เหลืองล่าง
อีโบ
นี่คันเหลืองล่างนี่
เรื่องละ
อีโบ
อย่างเนี้ยถ้าหาดูให้ได้จริง
อีโวนี่ บอกเลยว่าจำจนวันตาย <laughs> กดผิดตู้เนี่ย
กดที่ตู้
ไม่งั้นก็จะก็ได้นั่นแล้วฮอนด้า
ๆเอ็นเอ็กอะ
เออเอเล็กแล้วอ่ะ
เออ
กดผิดตู้
อ๋อ
<laughs> ไปกดตอนนั้นมือมันไวเกินไปจะไปกดเอาตั๋วฟรีแม่งดันกดเปิดอ้าวชิบหายออกเลย
เออ ลั่นเลยเหรอเออ
เออ
แล้วเล่นว่าคันนี้เลยนะผมเนี่ย
โอ้ยจะเพิ่งชนเล่นเลย
มันเป็นรถในตำนาน แต่ญี่ปุ่นมันเออ
เออ
มันต้องปลดวอนเยอะกว่านี้หน่อยอ่ะมัน
ต้องปลดสี่ปลดห้าเลยแหละถึงจะ
จะโหด อืมใช่จะแซ่บ
เฉิดฉายกับเขาอะ
เฮ้ยแต่
<laughs>
ในชีวิตจริงรถคันนี้ก็เยอะนะราคาก็ไม่ได้แพงมากนะพอที่จะหาจับจองได้นะ
แต่ตอนนี้ก็เอาเรื่องแล้วนะ
ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยวิ่งแล้วอะ
ตอนนี้เอาเรื่องแล้วนะเพราะว่ามัน
อืม
<laughs> มันเริ่มหายากแล้วนะ
เริ่มขึ้นเลยใช่ไหม อ่าราคา
เออ
รถวินเทจ
เริ่มขึ้นเลยใช่ไหมอ๋ออืมอืม
มันกลายเป็นวินเทจไปแล้วอะ
เออ รถจริงๆก็ไม่ได้ใหญ่อ่ะ
ที่บ้านผมมีซากอยู่นะ
มีซาก
ฮะมีสร้างอีกเหรอ
เป็นซากเลย
เฮ้ยยะ
ไม่ไม่รถพี่ผมเองนี่แหละ
เหรอ
คันเหลืองด้วย
เฮ้
สีนี้
แบบนี้เลยแต่แต่เออแต่กันชนหน้ามันจะแปลกๆหน่อยจะเปลี่ยน
ย เหรอ
อ๋อ
มา
ไปแต่งมาอัปเกรดมา
แต่ตอนนี้ไม่รู้ขับได้ป่ะ
ไม่ต้องเอาไปซ่อม
มันสมทั้งคันแล้วอะ
ต้องเอาไปซ่อมแล้วบูรณะใหม่
นี่บูรณะเลย
โอ้ยมันจอดตากแดดตากฝนมากี่ปีแล้ว7-8 ปีแล้วอะ
โอ้
โอ
ทำไงก็
โห
้
ใช้เงินเยอะอยู่อะเอาจริง
อืม
หลายพูดเงินแสนอ่ะ
อืม
ถ้าทำเงินแสนอยู่ที่
แต่ ถ้าบูรณะใหม่นี่แบบนั่นเลยนะ
เครื่องดีอยู่หรือเปล่านั่นแหละเออ
มันต้องลากมา
ขับครับ
สาวหันเลยนะสาวหันเลยแล้วก็ลุงหนวดหนวดก็หันเหมือนกัน
เออ
ลงหนวดหันมากกว่า
เออลุงหนวดลุงหนวดลุงหนวด เดี๋ยวพูดถึงลุงหนวดได้เสียวเลยนะ
กระดกแว่นด้วย
ก็แต่ว่าโอ้โหไอ้คันนี้เครื่องเดิมอะครับ
ไม่ไม่ไม่
นี่แต่เซิร์ฟซื้อ
เอาอีโวปีไหนครับ
ไปคุยที่อื่นไปคุยที่อื่น
อยู่ <laughs>
เซิร์ฟซีมีคันนี้ด้วยนะมีไอ้มาด้า3ตรงนี้มันชุดแต่งมาให้ด้วย
มันได้สามมันเป็น
ทำกิจกรรม
อะไรนะ ของอีเวนต์นี่
ใช่ใช่อีเวนต์กิจกรรม
เออของอีเวนต์ในเซิร์ฟญี่ปุ่น
อ่า
จำได้เลยว่าอีเวนต์ญี่ปุ่นน่ะมันจะมีแมคลาเรนสวอตอาร์ตเออ
ซอสอาร์ต
อ่า
โอ้โหแม่ง
ฟอร์ดจีที
ในอีเวนต์แม่งแรงกว่าบูกาตี้อ่ะมันได้สามอ่ะ
มาด้า3
อู้ตั้งสามสี่ร้อย
แรงทะลุโลกเลยอะตอน
ตอนนั้นนะเออแรงจริงอ่ะ
อย่างแรง แต่มันนั่นไงมัน
มันแต่งในกิจกรรมอ่ะ
ทำอะไรมันทำมาเพื่อกิจกรรมเฉยๆแล้วพอมาเล่นจริงมันก็ปรับเป็นปกติ
อ่า
จะเป็นรถบ้านโง่
นี่ผมให้ดูนี่ไอ้75ไอ้7
อืม <chuckles>
720S เนี่ย เพราะว่าทำไมมามันมีสกรีนนี้ นี่
อืม
คือสกรีนของมัน
ๆงูอ่ะ
อืม
แล้วสกรีนตอนเนี้ยมันต้องใช้เพชรซื้อนะ
งูเห่า
อ่า
ไอ้
ก็เป็นเพจแบบไม่ต้องสุ่มเลยถ้าเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นมันจะสุ่มทุก
สวย
ใช่สุ่ม
อย่างอ่ะสุ่มลายสุ่มอะไร
สุ่มทุกอย่าง
อันนี้คือเหมือนว่าเจ็ดต้องการขายไงแหมนี่สามารถเติมเงินได้เลย
<chuckles> อืม
อืม
แต่ทำไมจะจ้างต้องสุ่มอ่ะ
นั่นเด็ก
ไม่รู้เหมือนกัน
ทุกวันทุกวันเติมรายเดือนอยู่ไหมเฟซเนี่ย
เติมครับเติมรายสัปดาห์เติมรายเดือน
เติมที่ไหนอะครับร้านอะร้านเติมไหนร้านไหนครับ
อีกแล้วเหรอ
เชิญได้เลยครับที่ร้านนี้ครับผม ZGoTH
ไทย ไทยอินสามรอบ <chuckles> ในคลิปเดียว
ขายเจ้าผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ <laughs> ขายอย่างเดียว
อืม เดี๋ยวเราขาย
ฟอร์ GT สุดที่รักเนี่ย
อืม
นี่เป็นของ
พอดีที
เอาเลยรถอวยผมรถอวยผมเนี่ย
ก็ชอบ
นี่วอจที รถอ้วนนะ
<laughs>
มอ
เดี๋ยวไม่มีใครเอารถไฟฟ้าไปเล่นเหรอ
ดชอบ รถไฟฟ้าเหรอโอ้ย
ไฟฟ้าเงียบเกินอ่ะเอาจริง
<chuckles>
รู้สึกว่ามีตอนเขาเรียกว่าขับแบบกิฟแบบอะไรที่แบบว่าขับไม่ได้ใช้เบรกมือเป็นแบบว่าแตะเบรกแล้วโค้งเลยนะรถไฟฟ้าขับดี
อืม
รถไฟฟ้าอยู่ข้างไหนนะอยู่ไหนนะรถไฟฟ้า
ไอ้คันสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยๆอ่ะ
นี่เปล่า ใช่ตัวนี้ไหม
ๆอ่าเนี่ยแหละ
นี่คันนี้แหละ
เออ
เขาขับเห็นขับอยู่นะเออขับเก่งอยู่คนที่ขับเขาเรียกว่าขับกิฟเนาะ อ่าเออบอลก็ลองไปฝึกทำดูมันชนกำแพงตลอด
อืมเก็บ <chuckles>
<laughs> โอ้ยขับยากเหมือนกันไอเราก็นึกว่าขับง่ายๆเออ
มันขับยากมันขับยาก รถรถมันขับยากมากเลยนะ
เหมือนเราต้องแบบตีลายออกตีโค้งออกนอกแล้วเข้าในนะอะไรนะแบบจังหวะหลุดออกนะเออต้องคุมดีๆ
อืม อืม แต่เป็นรถที่ขับแล้ว ห่อเหี่ยวอ่ะ
<laughs>
มันไม่มีเสียงบึ้มบึ้มเลยมัน
ก็ตอนที่เราเล่นด้วยกันน่ะ
เนี่ยนะมันมี
จำได้ไหมที่เอารถนี้มาแข่งกันนะเออแล้วก็เงียบ
เออแข่งกันนะ
กิ๊บ
เงียบเป็นแมตช์ที่
เงียบมาก
ง่วง <chuckles>
<laughs> สงบสุขไง
แรงก็ไม่แรงนะ
เออแรงก็ไม่ได้แรง
เงียบไงสงบไงเออแล้วก็หัวเราะก็อีกอักอีกอัก
มันมี มันมีคันม่วงของ X Type Extreme หนึ่งที่เป็น Battle Pass อะแต่ต้องเอาแต้ม Battle Pass ไปแลกนะไม่รู้มีหรือเปล่าเนี่ย
อืม
คันม่วงเหรอ
น่าจะยังไม่ได้อะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
คันนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่เนี่ยแหละ
อ่า
เออ
คันนี้
น่าจะต้องเอาแต้ม Battle Pass ไปแลกมั้งไอเนี่ย
เหมือนกันใช่
เขาบอกว่าแรงนะแรงอยู่นะแต่ผมยังไม่
แรงอยู่แรงอยู่
อืม
เคยลอง
เข้าท่าอยู่ มันเป็นอะไร ปอร์เช่หรือพอชปอร์เช่
โปเช่โปเช่
เออเชามันจะเอาคันนี้ด้วยไม่ใช่เหรอให้ครบไม่ใช่เหรอได้เปล่าไม่รู้
เนี่ยคันเนี้ย
ที่ว่า
มันเอาอยู่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles> มันน่าจะเอา
ที่ว่าสะสมอ่ะ
มันต้องเติม Battle Pass ไอ้แพ็คแพงสุดอะประมาณ
อยู่แล้ว
อืม
สามรอบมั้งถึงจะได้
เออ
สามรอบโอ้โหสามรอบด้วย
โอ้โห
ได้แล้วก็เอาแต้มมา
อืม
รถ
แบบแลกนูน
รถร้องไห้ฮือฮือดูหน้าดูหน้านะ
เงอ
<chuckles> รถ
ฮือฮือฮือ
<laughs> เออเหมือนมัน
แต่ไม่รู้ว่าช็อปเหมือนไม่ในช็อปมีให้แลกหรือเปล่านะลองไปเช็คดู
อ่ารู้แต่ก่อนนะ ไปที่ตรงไหนเนี่ย shop shop shop
มอมอว่า
มอโอ้ย มอ
จาง
จะจา
ร้านแรก
ง
เสียงหายแล้วอ่ะ
ไม่เอา
ๆหายแล้ว
นี่นี่นี่ตรงนี้
อ่านี่ไงเฮ้ยพี่บอกได้75เนี่ยไม่รู้ได้จากไหน
อ่าถ้ามันจะต้องเติมแพ็ค เติมไม่ได้ part แล้วก็มันจะมีมาให้นะ
อืม
เติม part อันที่สองมั้ง
อ๋อ
นี่อันนี้อะไร อ๋ออันนี้ได้ลด
อันนี้พิมพ์เขียว
ถ้าเติมให้
แลก 150แล้วก็ แลกอีก150ก็ได้นูนเต็มเลย
อืม
นี่เหลือแค่หนึ่ง
นะครับ
อ๋อ
ใช่ อันนี้เป็นรถไงอันนี้เป็นรถอันนั้นทางขวาก็เป็นเอาไว้ขัด
นี่มันลด ด้านขวาเป็น
EPU ECU
ECU ใช่ใช่
เออเนี่ยไอ้พิมพ์เขียวนั่นก็มีนี่
นี่
ไอ้รถ Battle Pass
ใช่คันนี้ก็แรงนะเห็นเขาใช้กันแรงอยู่
น่ะไอ้เอ้ยมันไม่ใช่คันแดงเป็นคันส้มเว้ยเซิร์ฟซี คันล่างอ่ะ
อันไหนคันไหนนี่เหรอไม่ใช่
อันนี้ใช่ Battle Pass
อืม
อันนี้เป็นรถ Battle Pass มาแต่ง GT เออนี่ไง
ยี่ นี่ก็ประมาณนี้แหละ ตอนนั้นเราไปแลกอะไรเราแลกชุดกัน
แล้วก็
<laughs> ไปสน
ไปชุด
รถเล็บไปสนเอาเล่นชุดไปก่อนได้ชุดดีเนาะตอนนั้นชุดสวยอยู่
ตอนนั้นยังอะไรนะยังไม่มีตัวใหม่นอกจากจะจางอ่ะก็เลยเน้นชุดกัน
เน้นชุดกันตอนญี่ปุ่น
เป็นไอ
แล้วพอมีคุณแม่เข้ามาเท่านั้นแหละ
อ่ะ โอ้ย
<laughs> ทุกคนก็เลิกซื้อชุดอีกเลย
คนก็หวั่นไหว
<laughs> ต้องเจอชาวกับมอสจัด
ไอ ไอจางๆนี่มัน <laughs> มันเงื่อนไขอะไรนะเทอมนี้
มาถ้าเกิด เซิร์ฟนี้มันต้องเปิดจนกว่ามันจะมีสุ่มได้ที่แบบเป็นแบบเช่ากับแบบ นั่นน่ะแบบถาวรซึ่งมันก็ยากอยู่ที่จะได้แบบ
นี่
โอ
ถาวร้
เดี๋ยวนะ
ที่แรกเห็นเฮ้ย30 บาท
ไง
เออ 30
แล้ว
ถาวร
บาท
สามารถสุ่ม
1 วัน
เกือบย้ายเซิร์ฟแล้ว
<laughs>
แล้วมันมีโอกาสเท่าไหร่อ่ะอันเนี้ย
อืม
ไม่รู้เหมือนกันก็เปิดเยอะเหมือนกันนะ
อืม
เกิดเยอะอยู่บางคนก็ได้ถาวร
มีโอกาสเท่าไหร่วะ
ไม่รู้ดิบอลก็ไม่รู้อันนั้นได้กี่ปีอะ2 ปีหรือเปล่า <laughs> ที่มาให้ดูโอ้โหเปิดจนโอ้โหใช้เบื่อ
เปิดจนได้ของเช่าใช้ได้ยาวเป็นปี
<laughs>
<laughs> แต่ไม่ได้ถาวร
ไม่ได้ถาวรนะ
ถึงสมัยตอนเล่น PB อ่ะ
เออ อะไรบริถาวร
เป็นแบบ ปืนเป็นวันๆเอ็กช็อต
เฮ้ยอันนี้มีนี่มาด้วย
ปืนแบบเช่าเป็นวัน
อืม
อ๋อนี่ถ้าเปิดรถได้ได้นี่มา จะได้เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบเป็นแพ็คโชค ประมาณว่าเป็นพิมพ์เขียว มาแล้วเติมโอ้โหนี่นะ
ๆ39 ดอล
39 ดอล
เท่าไหร่พันกว่าบาท
99 ดอลเพื่อชนะ
<laughs> ไม่ไม่ถึง แต่เกมนี้ก็น่าจะ ใช้ชนะได้จริงๆเลย99 ดอลเนี่ย
ก็เอาเรื่องอยู่ก็เอาเรื่องอยู่
อืม แต่ก็จะมีพวกเทพๆที่ใช้แบบ0 ดอลชนะ <laughs> 99 ดอลอยู่เหมือนกัน 0 ดอล
อันนี้เป็นตั๋วสุ่มไอ้รถออฟโรด
มาใหม่เนี่ย
เป็นแจ็คพอตออฟโรด มาใหม่เพิ่งมาใหม่ตัวนี้เพิ่งมาใหม่ ของผมเป็นอันนี้ นี่3ตัว ลดราคามาก็ราคาพอกันนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ อะไรนะ เพชร นี่เติมอีก40ได้อันนี้ได้ไอของ <laughs> เดี๋ยวก็คงเข้าแล้วล่ะเดี๋ยวก็ครบแล้วล่ะอันนี้อีก740เพชรก็ได้กุญแจ แล้วก็อันนี้อีก 2,400 ก็จะได้รถคันนึงเลือก1ใน3เลือกได้ ประมาณนั้น
ถ้าจะเอาหมดละครับ
นี่เราจะหมดแล้วครับ <laughs> สุ่มเอาคันอื่นดูดีกว่าไหมเอาคันอื่นดีกว่าไหม <laughs> แต่ Z4 ก็ขับดีหลายๆคนขับกันนะ
อืม
ใช้งานดีมันลื่นมันไหล คันนี้ผมบอลไม่ค่อยได้นี่มินิ คันเนี้ย
กรอบ
มัดก็มีอยู่ไม่เหรอมินิคูเปอร์
มินิคูเปอร์เนี่ยเธอญี่ปุ่นก็ได้ยังไม่เคยได้เลยนะมินิ
ไม่ป่วยไม่ได้เหรอคันนี้
ได้บ่อยมาก
เหรอ
อันนี้ได้บ่อยที่พาย
เหรอ
ก็แรงอยู่นะถ้าแรงก็แรงอยู่ดีอยู่
มัน
ใช้ได้อยู่
รถมันสั้นเลยเนาะเวลามันเข้าโค้งอ่ะ
แค่ทรงมันอาจจะดูไม่โฉบเฉี่ยวมันดูแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กเออ
ไม่เฟียวฟาวอ่ะ อืมเอาไว้แต่งสีชมพูเหมาะดี
อืม เอ้ยน่ารัก
ไม่ใจตลาดเลย
บอกเลยว่าถ้ามีไอ้
เออ
collabo กับไอ้ Sword Art Online บอกเลยคันนี้นี่แต่งสวยอะบอกเลย
เออ ต้องเล่น
อืม
ใช่
เวลาเข้าโค้งมันสั้นไงเออมันไม่ชนเลย
เนี่ยอะไรนะเอาไป ว่าปัจจุบันเซิร์ฟซีมันมีโหมดนั้นแล้วใช่ไหมโหมด ขับเล่นอ่ะ
มี
มี
มีใช่ไหมเออเนี่ยขับเอาไปแบบไปแอวสาว
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยว
มีอยู่ถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน
มันก้าวหน้ากว่าญี่ปุ่นอีกนะจริง
อุ้ย
<laughs>
มาเร็วเร็วจัดญี่ปุ่นเพิ่งครบไปปีเดียวเอง
มาเร็วเกินญี่ปุ่น
รับแพทอ่ะ
ญี่ปุ่นต้องนานนะ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้ตอนเช้านี่เลยเที่ยงคืนได้เท่าไหร่กี่โมงวะเนี่ยตีหนึ่งเลยวันนี้ <laughs> จะตีหนึ่งละเออ
อืม สิบห้านาทีหนึ่ง <laughs> พรุ่งนี้ทำงาน
เข้าละ เออเออใช่ดิ
เออ
เดี๋ยวไปอัดอันนี้ก่อนเดี๋ยวไปปั้นเซนโตให้ได้แต้ม1,800 up ก่อน อืม มีชิลอนมีเซนโตเออ ก็ไม่คิดว่าจะเอามาเล่นนะบอกตรงๆกลายเป็นว่าต้องเล่นชิลอนเล่นเซนโต
<chuckles> เคสบังคับ
เคสบังคับแต่ก็ขับดีหลังๆมาขับแล้วเออเริ่มเข้ามือเริ่มพอรู้จุด
อืม เริ่มเข้ามือ
แต่ว่ามันจะเบรกแบบเบรกยาวหน่อยเนาะมันจะไม่เหมือนของคนอื่นของคนอื่นเนี่ยแตะนิดเดียวไง
อ่า
แต่คันนี้
แต่พอให้มันเข้าโค้งได้แต่อันนี้ต้องกดเต็มต้องเหยียบเต็มตีน
อืม เอออารมณ์ประมาณนั้นเหยียบเต็มตีนหน่อยเออ คันนี้จำได้อยู่เปิดอะไรนะอัดชิลอน <laughs> อัดชิลอนแล้ววิดีโอไม่ดีเออ ได้มาหนึ่งเม็ด
วิดีโอเจ๊ง
เออวิดีโอเจ๊ง
จริง
เออ
<chuckles>
โอ้ยไม่ได้เลยเสียดายเลย
เสียดายอ่ะ footage ตอนนั้นนะอย่างฮา
อืม
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปหมาวิ่งก่อน
<laughs> เสียดายเสียดาย
อ่ามาวิ่งตอนเที่ยงคืน
ฮะ พาหมาวิ่งตอนนี้คืนเนี่ยนะ <laughs> ออกกำลังกายอีกละ
นะ
<laughs> ตลอดเลยเราเนี่ย
นั่นแหละเดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องไปทำงานแล้วเหมือนกัน
โอเค
<chuckles>
ป่าโอเคเราแยกย้ายกันพักผ่อนกัน
เออ
เออเดี๋ยวบอลเราจะไปปั๊มก่อน
แยกย้ายพักผ่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเคฝันดีฝันดี
อืม อ่าฮะ